เราจะส่งท้ายข่าวช่วงนี้กันด้วยภาพของรถตู้โดยสาร เส้นทางวิ่งระหว่างเขมราฐอุบลราชธานี รับผู้โดยสารเกินกว่าที่กำหนดค่ะ บอกว่าในภาพนั้นมีผู้โดยสารที่ยืนอยู่ในรถตู้ตลอดการเดินทางด้วยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการท้าทายการจัดระเบียบรถโดยสารสาธารณะของคสช.ค่ะ ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในจอโทรทัศน์นะคะ เป็นภาพภายในรถตู้ที่มีสภาพที่เรียกได้ว่าแออัดเกินกว่ามาตรฐานค่ะ บรรทุกมีผู้โดยสารที่ยืนอยู่ด้วยนะคะในรถตู้ที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะ นอกจากจำนวนผู้โดยสารที่นั่งเบียดเสียดยัดเยียดกันแล้ว มีจำนวนหนึ่งยืนอยู่ภายในรถตู้ด้วย สะท้อนให้เห็นถึงสภาพการบริการของรถตู้คันนี้ค่ะ ที่เรียกได้ว่าเกินกว่ามาตรฐานไปเยอะทีเดียวนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของผู้โดยสารด้วยแน่ๆก็ถือว่าเป็นการท้าทายละค่ะต่อการจัดระเบียบรถโดยสารสาธารณะของคสช.ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะคะ โดยคลิปภาพนี้ค่ะ เป็นช่วงที่ถ่ายในช่วงของวันหยุดยาวในช่วงวันแม่แห่งชาติที่ผ่านมาถูกเผยแพร่ต่อกันผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์นะคะ รถตู้คันนี้วิ่งให้บริการระหว่างเส้นทางเขมราฐอุบลราชธานี แล้วก็ในคลิปนี้นะคะยังระบุด้วยนะคะว่าคนขับรถตู้นอกจากจะรับผู้โดยสารเบียดเสียดกันแบบนี้แล้ว ยังหยุดรับผู้โดยสารต่ออีกระหว่างทางโดยตลอดนะคะ ถึงแม้ว่าผู้โดยสารในรถนั้นจะออกมาโวยวายบ้างต่อว่าบ้าง แต่ว่าคนขับรถตู้คันนี้ก็ไม่ได้สนใจผู้โดยสารแต่อย่างใดค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีนะคะ เพื่อเมื่อเห็นสิ่งที่ผิดปกติการทำผิดกฎหมายต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะร่วมกันเป็นหูเป็นตา
ค่ะ
แล้วก็ส่งมาไม่ว่าจะเป็นการลงโซเชียลมีเดียหรือว่าการแจ้งมายังคสช.โดยตรงก็สามารถช่วยกันแก้ไขปัญหาสังคมได้ด้วยค่ะ